ค่ะขออนุญาตถามท่านกับงานเสวนาวันนี้นะคะทางเลือกทางรอดทางออกประเทศไทยของกลุ่มวิชั่นใหม่
ครับ ครับผม ครับ
ท่านมองการเมืองณปัจจุบันของประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมมองการเมืองของประเทศไทยนั้น เป็นลักษณะการเมืองแบบลางสังหรณ์
อ่า
นะครับคำว่าลางสังหรณ์ก็คือ ความหวัง ที่พี่น้องประชาชนฝากเอาไว้หลายยุคหลายสมัยนั้น ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมการศึกษา เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าหากมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองมา พัฒนาประเทศหรือแก้ปัญหาให้เขาได้ โดยนโยบายเขาได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนั้น มันจะเป็นการแก้ปัญหาได้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้พรรค หรือเขาเรียกว่าการที่จะเตรียมไปสู่นโยบายของพรรคในกลุ่มวิชั่นใหม่มีดีในเรื่องนโยบายอะไรบ้างคะท่าน
นโยบายที่จะนำไปสู่ พรรควิชั่นใหม่ในอนาคตเนี่ยนะครับก็คือนโยบายทางด้านการศึกษา เราอยากจะปฏิรูปการศึกษาให้เป็นมาตรฐานเพราะการศึกษาสร้างคนคนสร้างงานงานสร้างชาติ เรามีความคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการศึกษานี้ต้องเป็นการศึกษาสมัยใหม่ เป็นการศึกษาที่ใช้ระบบ AI เข้ามาปฏิรูปทางด้านการศึกษา เพราะโลกยุคใหม่นั้นเป็นโลกที่พึ่งพาเทคโนโลยีนะครับหากการศึกษามีความเข้มแข็งด้านอื่นๆก็จะพัฒนาไปด้วยครับ
แล้วในส่วนของเศรษฐกิจสำคัญที่ได้ฟังในช่วงเสวนาแล้วก็คือเศรษฐกิจคือการตื่นฟื้นตื่นของปากท้องพี่น้องประชาชนนโยบายของกลุ่มวิชั่นใหม่มองยังไงคะ
นโยบายของกลุ่มวิชั่นใหม่ก็คือเราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็น pattern มาเป็นแบบ ในการเดินเครื่องเรื่องเศรษฐกิจ แล้วเศรษฐกิจนั้นในระบบราชการก็มีส่วนที่จะ ขยายเรื่องการส่งออกได้อย่างเช่นทูตนะครับที่ไปประจำประเทศต่างๆนั้น นอกจากความมั่นคงนอกจากการทหาร ก็ควรจะมีทูตเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจนะครับไปประจำอยู่ต่างประเทศเพื่อหาตลาดในเรื่องของการส่งออกด้วยนะ
ในเรื่องของนโยบายจุดเด่นของพรรคทางของเราเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับนโยบายขับเคลื่อน
นโยบายผม คิดว่านโยบายของพรรค วิชั่นใหม่เนาะในอนาคตถ้าหากเป็นพรรคการเมืองจะเป็นนโยบาย6ปครับ ปที่1ก็คือนโยบายด้านความมั่นคงเรียกว่าปกป้องแผ่นดิน นะครับอันนี้ก็จะเน้นไปเรื่องของชายแดน นะครับในเรื่องของรั้วชายแดน สร้างความมั่นคงมั่นใจให้กับความปลอดภัยของพี่น้องชายแดน แต่ไม่ปิดกั้นในเรื่องของการค้าการขายนะครับ แต่ปิดกั้นในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองจะต้องมีพรมแดนแบ่งให้ชัดเจนนะครับ ตัวที่สองคือด้าน การศึกษา ผมเรียนสื่อมวลชนแล้วว่าการศึกษาสร้างคนคนสร้างงานงานสร้างชาติ จะต้องเป็นการศึกษาสมัยใหม่ โดยใช้ระบบ AI มา Adapt Apply มาบูรณาการให้เข้ากับการศึกษายุคใหม่ แปลว่าการศึกษามีงานทำไม่ใช่การศึกษาเพื่อความเป็นแฟชั่น ไม่ใช่เรียนตามการไปเฉยๆว่า เขาจะต้องหาทางเลือกและทางรอดที่เขาจะประกอบอาชีพตั้งแต่อยู่ม.3 นะครับ จะรู้ว่าตัวเองจะเลือกในเส้นทางไหนได้ ส่วนในเรื่องของปากท้อง ซึ่งในเรื่องของเกษตรกรนั้น คนที่ผลิตออกมาผลิตสินค้าทางด้านการเกษตร หรือพี่น้องเกษตรกรพูดง่ายๆ จะต้องเป็นผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดราคาของตลาดด้วย นะครับ ไม่ใช่เฉพาะพ่อค้าคนกลางหรือกระทรวงพาณิชย์ เขาจะต้องเป็นผู้กำหนดราคาสินค้าของเขาด้วยตัวของเขาเอง นะครับ ในเรื่องของการปฏิรูปด้านกฎหมาย อันนี้ก็คือสร้างความเสมอภาคทางด้านการกฎหมายให้เกิดขึ้น นะครับ ไม่มีสองมาตรฐานสามมาตรฐาน นะครับ ทุกคนจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายเช่นเดียวกัน ปฏิบัติทัดเทียมกันในเรื่องของยุติธรรม นะครับ ส่วนในด้านอื่นๆนั้นก็คิดว่าจะขยายความ ในเวทีที่มีการเปิดตัวพรรคการเมืองต่อไปในอนาคตนะครับ